จริงแล้วถามว่าเสียหายอะไรเนี่ยคงเป็นเรื่องของการออกอากาศมากกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย ทางช่อง8เนี่ยทำสัญญากับผู้จัดอยู่แล้วก็คือคุณ หนุ่มกับคุณเมย์นะครับ ก็เรื่องค่าเสียหายเนี่ยก็คงให้ทางผู้จัดเคลียร์กับทางคุณตั๊กเองนะครับส่วนของช่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของการออกอากาศมากกว่า เพราะว่าโดยช่องเราเนี่ยเป็นละครไม่มีละครสต็อกเลยนะครับก็คือถ่ายไป
ค่ะ
on ไปแล้วเรื่องที่จะต่อกับกากับหงส์เนี่ยมันก็คือนางมารนะครับซึ่งผมมองแล้วเนี่ยโอกาสที่จะถ่ายได้ทันเนี่ย ประมาณไม่ถึง 20% อันนี้ก็เลยคือเป็นปัญหาของเราซึ่งจริงๆเราไม่มีอะไรที่จะสต็อกได้อีกเลยนะครับ ก็เลย กำลังพยายามหาหนทางที่จะแก้ไขปัญหาอันนี้ออกไปให้ได้นะครับซึ่งก็พยายามตอนนี้ก็พยายามบุกอยู่ว่าจะเอาคอนเทนต์ตัวอื่นละครเรื่องอื่นเข้ามาเสียบแทนทันหรือเปล่า เพราะว่าทุกอย่างก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำทั้งหมดนะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้สรุปว่าค่าเสียหายมันรวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่
ก็ คือเท่าที่ผมดูตัวเลขวันนี้ก็ช่วยเขาดูอยู่นะครับ ก็น่าจะมี2 ล้านปลายๆนะครับซึ่งอันนี้ก็คือคิดเฉพาะในส่วนซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคุณตั๊กจริงๆ ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้เอาเข้ามาดูแลนะครับ ส่วนบางส่วนที่จะมีกระแสว่าเอ๊ะคุณหนุ่มกรรชัยจะถูกปรับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ต้องเรียนว่า คือ เรายังไม่ได้มีนโยบายขนาดนั้นนะครับ ก็คือถามว่าในสัญญาระบุแบบนั้นไหมเราว่ายืนยันว่าใช่นะครับ เพียงแต่ว่า เราทำงานด้วยกันก็ในเมื่อเขาเจอปัญหา เราก็คิดว่าเราพอที่จะคุยกันได้ในเรื่องนั้นก็คือ ปัญหาของเราก็คือทำไงให้สามารถมีละครออกอากาศได้ทันในตอนเมษามากกว่าครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหนทางสรุปว่าก็คือเอาน้ำฝนเข้ามาเสียบเรียบร้อย
อ๋อก็เราจริงๆเราทราบปัญหาเนี้ยตอนที่คุณตั๊กเขาแจ้งมาเนี่ยนะครับ ก็คือประมาณสัก2 อาทิตย์มาแล้ว แต่ว่าวันที่แจ้งครั้งแรกเนี่ย ก็ได้รับข่าวว่า จะไปแต่งงาน เตรียมตัวจะไปแต่งงานเราก็เข้าใจว่า มีเวลาแค่ประมาณเดือนกว่าๆเขาคงอาจจะไม่สามารถทำงานได้ เราก็เลย หาแผน2ไว้นะครับ ก็คือคุยกับคุณน้ำฝน ไว้ว่า คุณน้ำฝนกุลณัฐว่าอยากให้มาเล่นต่อจริงๆแล้วคือจะให้เล่นต่ออีกภาคหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้จะมีสองยุค คือยุคอดีตกับยุคปัจจุบันก็เลยจะตัดคุณตั๊กแค่ยุคอดีต แล้วคุณฝนก็จะมาต่อยุคปัจจุบันนะครับ ในแผนแรกจะเป็นแบบนั้น แต่พอดำเนินไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าคุณตั๊ก ถอนตัวครั้งใหญ่เนื่องจากอีกเหตุผลหนึ่งก็เลยทำให้รู้สึกว่าทั้งหมดคงจะดำเนินไม่ได้แล้วก็คุณตั๊กก็เลยขอถอนตัวณวันนั้นเลย ซึ่งมันยังในยุคอดีตเนี่ย มันยังมีที่ยังไม่ได้ถ่ายอีกประมาณ 50% ก็เลยต้องกลับไปเริ่มใหม่เพราะว่าไหนๆก็ไม่มีทางแล้วคุณฝนก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่เลย
นี่ถ่ายไปเยอะหรือยังคะที่ผ่านมา
ก็ถ้าเกิดนับเป็นตอนของคุณตั๊กนับเฉพาะของคุณตั๊กก็ประมาณสัก4 ตอนขึ้นนะครับ ประมาณนี้เพราะว่ามันเฉลี่ยไปเรื่อยๆ
แล้วคิวนักแสดงท่านอื่นมีปัญหาไหมคะในเมื่อต้องถ่ายใหม่หมด
มีครับเพราะว่าคือทุกท่านก็ถามถึงเราเข้าใจในคำถาม เพราะว่าสุดท้ายมันก็จะโยนกลับไปว่า ค่าเสียหายที่เขาต้องมาทุกๆวันละเพราะว่ายกถ่ายไปประมาณสัก10 กว่าวันแล้วครับเพราะทุกคนก็มีค่าใช้จ่ายของตัวเองในแต่ละวันที่ต้องทำงานเพราะฉะนั้น ผมว่ามันเป็นเรื่องของการชดเชยให้ในทุกๆท่านที่ร่วมงานเข้าซีนกับคุณตั๊กก็ต้องมีค่าชดเชยให้ทุกคน
ในส่วนของตั๊กเองเขาได้ชดใช้ค่าเสียหายมาด้วยไหมคะคือเหมือนเขาช่วยลงตัวตรงนี้ไหม
เท่าที่ทราบคือได้คุยกับทางคุณหนุ่มได้คุยกับทางทนายนะครับ ว่า มีการติดต่อเข้ามาแล้วก็ ให้ยื่นตัวเลขไปภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้แหละครับว่าค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ยินดีที่จะชดใช้ให้แต่ก็ มี limit ก็ใน message ที่ได้มาก็ในลักษณะว่ามันก็จะมี limit ในการชำระเหมือนกันไม่ใช่
ประเมินอยู่ที่เท่าไหร่ได้คะพี่โด่งค่าเสียหาย
น่าจะ พี่ว่าจริงๆถ้าจริงๆน่าจะประมาณ2.8 ล้าน 2.9 ล้านประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ว่าอยู่ที่ว่าสุดท้ายคุณหนุ่มอาจจะ ลดลาวาศอกให้เหลือในสิ่งที่เขาคิดว่าคือเขาพอรับได้แล้วก็ไม่เสียหายมากแต่คราวนี้แต่ว่าถ้าเทียบมูลค่าจริงๆอ่ะ2.8 ล้าน 2.9 ล้านนี่มันเทียบไม่ได้หรอกครับกับในมุมมองของเรื่องของธุรกิจ เรื่องธุรกิจผมว่ามันเสียหายมากกว่านี้เยอะนะครับ